สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะคำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ที่ถูกหวยด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ สายวิ่งสายรูดเป้ให้ 7 นะคะ ก็มาตัวเจาะเนาะ เป้ให้ 7 4 มันออก 4 7 ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ที่ถูกหวยด้วยนะคะ อ้าวมาลุ้นกันวันนี้นะคะ วันนี้วันที่ 1 กันยา 64 แนวทางฮานอย สายวิ่งสายรูดคือ 1 นะคะเนาะสายวิ่งสายรูดคือ 1 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีสตินะคะ ปังๆรับเงินทุกคนนะคะอ้าวมาเป้จะให้หวยรัฐบาลก็เป็นแนวทางเนาะเป้ไม่ได้ทำคลิป ก็ วันที่ 1 กันยา 64 นะคะ บนนะคะ เป้ให้เน้นบนก็คือ5 กับ 4 นะคะ 3 ตัว5 7 5 3 แล้วก็ 7 5 4 นะคะ 2 ตัวเป้ให้แค่ 53 กับ 54 นะคะ เน้นที่บนนะคะ แต่ถ้าใครจะติดล่างไว้ก็ได้นะคะเนาะก็ขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีสตินะคะ เอาพอประมาณตนเนาะ พอหอมปากหอมคอ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนปังๆทั้งหวยรัฐบาลและหวยฮานอยนะคะ ถ้าไม่เป็นการรบกวนเป้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะเนาะจะได้มีตัวเลขมาแบ่งปันจะได้มีกำลังใจนะคะ ปังๆรับเงินทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ